จังหวัดนครราชสีมาจัดเวทีฉากทัศน์จังหวัดนครราชสีมานะคะเพื่อฟังเสียงพี่น้องประชาชนคนโคราชเลือกอนาคตประเทศไทยสู่นโยบายการเมืองรองรับการเลือกตั้งใหญ่ในปี 2566 นี้ค่ะ ที่ห้องประชุมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และประธานสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดเวทีฉากทัศน์จังหวัดนครราชสีมา ฟังเสียงประชาชนคนโคราชเลือกอนาคตประเทศไทย สู่นโยบายการเมืองรองรับการเลือกตั้งใหญ่ปี 2566 พร้อมด้วยนางสาวเบญญาภามโนธรรม เลขานุการร่วมภาคประชาชน คณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญ เลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ นายแพทย์สำเริงแหยงกระโทก ประธานคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเข้าร่วมค่ะ โดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า การประชุมเวทีฉากทัศน์นครราชสีมารับฟังเสียงประชาชนคนโคราชเลือกอนาคตประเทศไทย สู่นโยบายการเมืองรองรับการเลือกตั้งใหญ่ปี 2566 ในวันนี้ จะเป็นพื้นที่กลางในการสานพลังให้กับภาคีเครือข่าย และประชาชนคนโคราชได้มีส่วนร่วมในการคิด แลกเปลี่ยนแสดงออก ให้คำแนะนำและตัดสินใจเชิงนโยบายที่เป็นประเด็นสำคัญ 6 ด้านของจังหวัดนครราชสีมา ต่อนักการเมืองในพื้นที่ เพื่อเลือกอนาคตที่สังคมต้องการ การมองอนาคตจะเป็นสิ่งช่วยให้สามารถมองเห็นและตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญกับคนไทย โดยร่วมออกแบบแสวงหาวิธีการสนับสนุนการขับเคลื่อน และยกระดับข้อเสนอเพื่ออนาคตโคราช เพื่ออนาคตที่ดีที่สุดของประเทศไทยค่ะในการประชุมเวทีฉากทัศน์จังหวัดนครราชสีมารับฟังเสียงประชาชนคนโคราชเลือกอนาคตประเทศไทย สู่นโยบายการเมืองรองรับการเลือกตั้งใหญ่ปี 2566 ก็มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะคะ ก่อนการเลือกตั้งใหญ่ปี 2566 ซึ่งก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศไปในอีก 5-10 ปีข้างหน้า แล้วก็เป็นโอกาสสำคัญในการขับเคลื่อนทางสังคมแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อกำหนดภาพอนาคตประเทศไทยและเสนอต่อพรรคการเมืองที่อาสามาบริหารประเทศ ทั้งนี้ค่ะการกำหนดภาพอนาคตประเทศไทยดังกล่าว ทางคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสช.นะคะ ก็ได้ร่วมกับเขตสุขภาพเพื่อประชาชน สมัชชาสุขภาพจังหวัดและภาคีเครือข่าย ได้จัดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การมีส่วนร่วมถกเถียง และก็สังเคราะห์ข้อมูลประเด็นปัญหาสำคัญจากทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อส่งต่อข้อเสนอภาพอนาคตจากคนโคราชเชื่อมกับภาคีหน่วยงานและพรรคการเมือง ที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งจังหวัดนครราชสีมาในประเด็นสำคัญ 6 ด้าน ได้แก่ 1 ด้านการศึกษาและทักษะ 2 ด้านสุขภาพและสาธารณสุข 3 ด้านเศรษฐกิจและรายได้ 4 ด้านสังคม พื้นที่วิถีชีวิตศาสนา และ 5 ด้านสิ่งแวดล้อม 6 ด้านรัฐราชการไทยในเวทีโลกค่ะ โดยคณะวิทยาการขอไปค่ะ โดยคณะวิทยากรนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเขตสุขภาพเพื่อประชาชนหรือว่ากขป.เขตพื้นที่ 9 และเลขานุการร่วม 4 ส มีผู้เข้าร่วมประชุมครั้งนี้กว่า 200 คนค่ะ